สวัสดีครับ อ่าคลิปนี้ก็อยู่กับน้ำยาบ้วนปากโคโดโมะนะครับ วันนี้ผมก็ได้ขวดสีชมพูมานะครับ นะขวดนี้ก็จะมีการ์ดอยู่ทั้งหมดสิบใบนะครับ อ่าขวดนี้ผมได้มาจากเทสโก้โลตัสนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ แต่ในนี้เขียนว่า ห้าสิบเก้า เนาะแต่โลตัสเขาจะขาย หกสิบเอ็ด บาทนะครับ นะก็เป็นขวดสีชมพูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นการ์ดกันนะครับว่าคลิปนี้ผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันเลยครับ ก็ขอให้ได้เบอร์ที่ยังไม่มีนะ โอเคครับ แกะออกมาเลย ใบแรกนะครับ ก็ได้เบอร์สิบเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเงือกนะครับ ใบต่อมาครับ ได้เบอร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ เป็นซันจิ ใบต่อมา เป็นชอปเปอร์เบอร์สามสิบหกนะครับ ต่อมาเป็นชอปเปอร์เบอร์ห้าแปด ต่อมาเป็น เบอร์หกสิบสอง แล้วก็ได้ซ้ำมานะครับ เบอร์หกสิบสอง ใบต่อมาได้เป็นโซโลเบอร์ยี่สิบ แล้วก็เป็นโซโลเบอร์ห้าสอง แล้วก็โซโลเบอร์ห้าสองนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายได้เป็นเบอร์สิบนะครับ เนาะก็ถือว่า ได้มา ก็มีซ้ำมาบ้างนะครับ นะโอเคก็ ขวดสีชมพูนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้เนาะ ก็ได้มาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแบบนะครับ จากทั้งหมดสิบแบบเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ ใบแรกนะครับก็เป็นโซโลเบอร์ห้าสอง ก็ได้มาสองใบนะครับ ต่อมาเป็นเบอร์สิบนะครับนะก็เป็นตัวเงือก ก็ได้มาสองใบนะครับ ต่อมานะครับเป็นเบอร์สามสิบหก อ่าเป็นชอปเปอร์ครับได้มาหนึ่งใบ แล้วก็เป็นเบอร์หกสิบสองนะครับ ได้มาสองใบ แล้วก็เป็นโซโลเบอร์ยี่สิบครับ ได้มาหนึ่งใบเป็นซันจิเบอร์ห้าสิบเจ็ด ได้มาหนึ่งใบ แล้วก็เป็นชอปเปอร์เบอร์ห้าสิบแปดนะครับก็ได้มาหนึ่งใบเนาะนะครับ โอเคครับก็ได้มาประมาณนี้ครับ นะกับ น้ำยาบ้วนปากนะครับที่แถมเป็นการ์ดพลังวันพีชนะครับถ้าใครเก็บครบแล้วก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมก็ยังเก็บไม่ครบเลยนะก็จะทยอยซื้อมาวันละขวดนะครับก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะครบนะโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็ลาไปแล้วสวัสดีครับ